รุนแรงที่เกิดจากการสู้รบในพื้นที่ต่างประเทศนะคะ อย่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอล ตอนนี้ถือว่ายุติชั่วคราวไปก่อนนะคะ ตามข้อตกลงหยุดยิงนะคะ แล้วก็เป็นผลดีเพราะว่ามีการแลกเปลี่ยนตัวประกันกันนะคะ ในที่สุดก็มีรายงานว่ามีการแลกเปลี่ยนตัวประกันในชุดที่ 3 แล้ว แต่เดี๋ยวสักครู่คุณสวรักษ์จะมาขยายประเด็นนี้ในข่าวต่างประเทศนะคะ แต่ถ้ามาพูดถึงก่อนหน้านี้สำหรับตัวเลขอย่างเป็นทางการจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ได้สรุปยอดแรงงานไทยที่อยู่ในการควบคุมของฮามาสอยู่ 18 คน ทุกคนปลอดภัยดี แล้วก็กำลังเร่งประสานให้การช่วยเหลือนะคะ ครอบครัวสำหรับคนที่ได้ออกมาก่อนนะคะ ได้รับการปล่อยตัวมาก่อน ต่างก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ แม่ของนายวิทูลภูมิแรงงานไทยที่ถูกปล่อยตัวชุดแรกบอกว่าดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ลูกได้รับการปล่อยตัว คือก่อนหน้านี้มีเพื่อนแรงงานแจ้งว่าเสียชีวิตไปแล้ว แต่พอไปเทียบกับ DNA เนี่ยไม่ได้ตรงกับลูกชายนะคะ ก็เลยเชื่อมั่นมาตลอดว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ ตัวครอบครัวตอนนี้คุยกับลูกชายเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืนยันนะคะว่าถูกตอนที่คุมตัวไปเนี่ยไม่ได้มีการทรมานค่ะ
วันนี้เทิงดีใจจ้ามันขึ้นเหนือให้ <laughs> ดีใจน้ำลูกว่าลูกปลอดภัยกลับมาแต่ว่าบ่ได้คิดว่าลูกสิปลอดภัยได้จ้าใจเนาะเนี่ยมันอยู่กับหม่องเกิดเหตุแหม บ่คิดแหมหมู่แจ้ก็ว่าเสียชีวิตเนาะ บัดนี้ตรวจ DNA ไปแล้วว่าบ่มี บัดนี้ตายบัดนี้เขาเลยบอกมาอีกทูตไทยว่าเป็นตัวประกัน ก็ดีใจแต่ว่าคิดหลายว่าจะไปอยู่จังไดจังซี่แหม
แม้ว่าจะมีคนที่ได้รับการปล่อยตัว แต่ในนั้นไม่มีชื่อของนายกงแซ่เล่า เป็นชาวบ้านกิ่วการตำบลริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ อย่างน้อยๆข่าวที่ออกมาก็ทำให้ภรรยามีความหวังว่าสามีจะยังปลอดภัย แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับการปล่อยตัวกลับไทยเช่นกันค่ะ
หนูก็กลัวอยู่ค่ะแล้วก็คือแต่ว่าก็ยังมีหวังเพราะว่าตัวประกันไทยยังเหลืออยู่ค่ะคือ ในข่าวที่หนูดูวันเช้าวันนี้นะคะบอกว่า4คนที่ถูกจับคือไม่มีชื่อถ้ารวมกันก็น่าจะ30คนเนาะแล้วก็เขาปล่อยมา10ก็เหลืออีก20ก็คือหนูก็ยังมีความหวัง
คุณผู้ชมคะคือตัวเลขคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยถ้าอัปเดตเมื่อวานนะคะ จะรวมแล้ว 32 คน ได้รับการปล่อยตัวที่มีรายชื่อออกมาเรียบร้อยแล้ว 14 คน เมื่อวานยังเหลือ 18 คน แต่ล่าสุดมีรายงานว่าได้รับการปล่อยตัวเพิ่มเติมอีก 3 คนนะคะ กระทรวงการต่างประเทศบอกว่าคนไทย 4 คนที่ได้รับการปล่อยตัวเป็นชุดที่ 2 ก็อยู่ระหว่างการตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็จะมีการประสานกับทางการอิสราเอล ให้คนไทยทั้งหมดเนี่ยที่ได้รับการปล่อยตัวแล้วเนี่ยสามารถกลับไทยได้โดยเร็วนะคะ ส่วนทางประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะมีการเปิดเผยถึงการปล่อยตัวคนไทยนะคะที่ยังเหลืออยู่ในการควบคุมของฮามาสว่าน่าจะขึ้นอยู่กับข้อจำกัดในขึ้นอยู่กับเรื่องของการหยุดยิงแต่ก็คาดหวังว่าสัปดาห์นี้ฮามาสเนี่ยจะปล่อยตัวคนไทยที่เหลือทั้งหมดโดยทางการอิหร่านยืนยันว่าจะดูแลคนไทยให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็การช่วยเหลือตัวประกันคนไทยเนี่ยบอกว่าเป็นผลงานที่หลายๆฝ่ายทำร่วมกันมุ่งหวังให้ไทยได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยไม่ได้ว่าไปมีใครได้หน้ามีใครเสียหน้านะคะการช่วยเหลือมีช่องว่างอยู่บ้างเพราะว่าต้องอพยพคนไทยนับหมื่นออกจากพื้นที่เสี่ยงค่ะ
ไม่มีเรื่องผลงานเป็นเรื่องชีวิต ของคนไทยครับคือจริงๆก็รัฐบาลก็ทำเต็มที่ครับตามเต็มที่นะแล้วภาคประชาชนที่จะไปช่วยก็พยายามทำเท่าที่จะทำได้เต็มที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันถ้าไม่ร่วมมือกันผมก็คิดว่า งานนี้มันงานใหญ่ ที่ต้องร่วมมือกันครับก็ไม่มีใครว่าไปแย่งผลงานใครได้หน้าอะไรคือได้คนไทยเป็นหลัก ได้คนไทยกลับมาบ้านสู่ ครอบครัวของเขานี่เป็นหลักการใหญ่นะครับไม่มีใคร ได้หน้าเสียหน้าครับทางสภาก็ถือว่าเป็นการทำงานในภาคของประชาชนรัฐบาลก็ทำงานตามหลักการความเป็นรัฐบาลนะครับ
และเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับทางกลุ่มฮามาสก็ได้ปล่อยตัวประกันชุดที่ 3 ตามที่มีการตกลงเอาไว้ ซึ่งชุดนี้ตามรายงานมีคนไทยรวมอยู่ด้วย 3 คนนะครับตอนนี้ทั้งหมดถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในอิสราเอลเพื่อที่จะตรวจร่างกายในเบื้องต้นก่อนนะครับคุณสวรักษ์
ค่ะ ต้องอย่าลืมนะคะว่าแต่เดิมเนี่ยข้อตกลงพักรบชั่วคราว 4 วัน
ค่ะ
เขากับว่าต้องปล่อยตัวประกัน 4 ชุด
ครับ
ค่ะ
นี่คือผ่านไปแล้ว 3 ชุด ดังนั้นแปลว่าเหลืออีกชุดเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังมีตัวประกันเด็กประมาณ 200 คนที่ยังอยู่ในเงื้อมือของกลุ่มฮามาสค่ะ ซึ่งกาตาร์นั้นระบุว่าตอนนี้นะคะกำลังมีการเจรจาเพื่อขยายวันพักรบชั่วคราวออกไปอีกค่ะ ไปดูภาพบรรยากาศนะคะของการ นี่คือคนไทยทั้ง 3 คนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของตัวประกันชุดใหญ่ชุดที่ 3 นี่เป็นภาพขณะที่กลุ่มฮามาสเนี่ยส่งตัวประกันให้กับสภากาชาด แล้วก็สังเกตนะคะว่าในภาพเนี่ยสมาชิกกลุ่มฮามาสที่สวมผ้าหน้ากากปิดบังใบหน้าเนี่ยโบกมืออำลาตัวประกันด้วย ในขณะที่เว็บไซต์ Bring Them Home Now ค่ะ ได้เผยภาพของชาวอิสราเอลทั้ง 14 คนที่ได้รับการปล่อยตัวล่าสุดนะคะ ซึ่งหนึ่งในนี้เนี่ยคือถือ 2 สัญชาติ คือสัญชาติอิสราเอลแล้วก็รัสเซีย และการปล่อยตัวประกันชุดที่ 3 มีขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 5 ทุ่มเมื่อวานนี้ตามเวลาในประเทศไทยค่ะ การปล่อยตัวประกันชุดล่าสุดก็สร้างความยินดีให้กับชาวอิสราเอลนะคะเขาไปรวมตัวกันติดตามการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ค่ะ แล้วก็มีประชาชนบางส่วนนะคะออกไปรอต้อนรับขบวนรถพยาบาลค่ะที่นำตัวประกันไปตรวจร่างกายในโรงพยาบาล 6 แห่งซึ่งทางการเนี่ยเขาจัดไว้ดูแลตัวประกันโดยเฉพาะ ส่วนนี้เป็นบรรยากาศในฝั่งเวสต์แบงค์นะคะประชาชนในรามัลเลาะห์ออกมาต้อนรับชาวปาเลสไตน์ชุดล่าสุดเหมือนกันนะคะ39 คนก็เป็นกลุ่มที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำของอิสราเอลค่ะก็เป็นไปตามข้อตกลงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะที่จะพักรบชั่วคราวเป็นเวลา 4 วันและตลอดทั้ง 4 วันนี้ทั้งสองฝ่ายจะปล่อยตัวประกันแล้วก็ปล่อยชาวปาเลสไตน์โดยฮามาสจะปล่อยตัวประกันอย่างน้อย 50 คนส่วนอิสราเอลนั้นจะปล่อยนักโทษปาเลสไตน์ประมาณ 150 คนค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในฝั่งของชาวปาเลสไตน์นะคะ อย่างหญิงสาวคนนี้นะคะที่สวมผ้าคลุมศีรษะสีแดงเธอก็เป็นหนึ่งในชาวปาเลสไตน์ที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำของอิสราเอลก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อได้กลับไปครอบครัวก็พากันเข้ามาสวมกอดนะคะสำหรับหญิงคนนี้เนี่ยต้องโทษจำคุกเป็นเวลา 11 ปีในอิสราเอลค่ะข้อหาพยายามฆาตกรรมเมื่อปี 2015 และสังเกตว่าใบหน้าของเธอเนี่ยเสียโฉมนะคะเหตุเป็นเพราะว่ามีเหตุระเบิดรถยนต์และเธอก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นด้วย สำหรับตัวประกันที่ได้รับการปล่อยตัวไปชุดก่อนหน้านี้คือชุดที่ 1 และชุดที่ 2 ทยอยเดินทางกลับไปสู่อ้อมอกของครอบครัวแล้วค่ะอย่างหนูน้อยเอมิลี่แฮนด์วัย 9 ปีคนนี้ พ่อของเธอก็ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าโหลูกซูบผอมลงไปมากแต่ว่าสภาพร่างกายโดยทั่วๆไปดีกว่าที่พวกเขาคาดเอาไว้นะคะแต่ว่าครอบครัวนี้ยังมีสมาชิกอีกหลายคนค่ะที่ยังอยู่ในเงื้อมมือของกลุ่มฮามาสรวมถึงแม่ของหนูน้อยด้วยนะคะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ฮามาสเนี่ยเคยให้สัญญาว่าจะไม่แยกแม่ลูกออกจากกันหมายถึงว่าถ้าปล่อยก็ต้องปล่อยทั้งคู่ไม่ปล่อยก็ต้องเก็บไว้ทั้งคู่แต่เขาบอกว่าฮามาสเนี่ยคือทำผิดสัญญาแล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วก็ให้กำลังใจตลอด 50 วันที่ผ่านมาส่วนหญิงชาวอิสราเอลคนนี้วัย 85 ปีเธอได้รับการปล่อยตัวเป็นชุดแรกนะคะตอนนี้ก็ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วและภาพของคุณยายคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในภาพที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์มากที่สุดนะคะเป็นภาพที่เธอเนี่ยถูกกลุ่มฮามาสจับตัวขึ้นรถคันเล็กๆคันนี้คล้ายๆกับรถกอล์ฟนะคะข้ามเข้าไปในกาซาเมื่อวันที่
ค่ะ
7 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ คือกลับมาได้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ปัญหาที่ยากที่สุดก็คือ สมาชิกในครอบครัวจะต้องร่วมกันหาทางว่าจะฟื้นฟูสภาพจิตใจของคุณยายอย่างไรค่ะเพราะว่า บ้านที่คุณยายเคยอยู่เนี่ยถูกเผาทำลายไปหมดแล้ว
อ๋อ
ส่วนนิคมการเกษตรหรือว่าคิบบุชที่คุณยายอยู่เนี่ย ก็ถูกทำลายเช่นกันและตอนนี้ที่นั่นไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ และแม้ว่าคุณยายจะตกเป็นตัวประกันนานกว่า1เดือนแต่คุณยายบอกว่าออกมาได้แล้วไม่ท้อและบอกว่าต้องการที่จะเป็นอีกหนึ่งแรงค่ะที่รณรงค์ให้ตัวประกันที่เหลือได้รับการปล่อยตัวออกมาทั้งหมด ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกาตาร์นะคะซึ่งเป็นตัวกลางการเจรจาในครั้งนี้เปิดเผยถึงความคาดหวังค่ะว่าเมื่อข้อตกลงพักรบชั่วคราวเป็นเวลา4วันสิ้นสุดลงจะมีการขยายวันพักรบออกไปอีกซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสของกาตาร์กำลังเจรจากับฝ่ายฮามาสและอิสราเอลรวมถึงอียิปต์และสหรัฐก็มาร่วมเจรจาด้วยถึงข้อตกลงปล่อยตัวประกันส่วนที่เหลือและการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในกาซาค่ะแต่ล่าสุดเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลบอกว่าเขาได้พูดคุยกับประธานาธิบดีสหรัฐโดยเนทันยาฮูยืนยันนะคะว่าเมื่อการพักรบชั่วคราวสิ้นสุดลงไม่ว่าจะขยายเวลาออกไปอีกนานแค่ไหนก็ตามอิสราเอลจะเริ่มปฏิบัติการโจมตีกลุ่มฮามาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีข้อสังเกตจากหลายฝ่ายนะคะว่าทำไมการปล่อยตัวประกันปล่อยตอนกลางคืน
ครับ
อืม
ค่ะ
เขาตั้งข้อสังเกตว่าเนื่องจากตัวประกันชุดนี้ถูกจับไปประมาณ50วัน
ค่ะ
ครับ
48 49 50 วันสายตาอาจจะถูกอยู่ในอุโมงค์ตลอดเวลา
อา
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ดังนั้นพอออกมาเนี่ยสายตาอาจจะไม่ชินกับแสงอาทิตย์
อืม
ครับ
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะแล้วก็บอกว่าพอออกมาได้เนี่ยทางการอิสราเอลก็มีการเตรียมความพร้อมเป็นขั้นเป็นตอนละเอียดมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างหนึ่งนะก็คือเรื่องของเสียง
อืม
เขาบอกว่าเขาส่งทหารเนี่ยนะคะอิสราเอลเนี่ยประกบตัวประกันแบบคนต่อคนแล้วก็ป้องกันไม่ให้
ค่ะ
มีเสียงดังอ่ะ
ครับ
อืม
เพราะไม่รู้ว่ามันจะกระทบเทือนต่อสภาพจิตใจหรือเปล่า
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าตัวประกันเหล่านี้บางคนถูกจับตัวไปแล้วไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ในอิสราเอล
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าบ้านที่อยู่ของตัวเองถูกเผาไปแล้วหรือไม่รู้แม้กระทั่งว่าสมาชิกในครอบครัว ไม่อยู่แล้ว
อ๋อสภาพจิตใจครับ
ใช่ใช่นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังกันสำหรับ
อืม
ค่ะ
ความรู้สึกของตัวประกัน
ค่ะแต่เมื่อสักครู่ที่คุณสวรักษ์รายงานคุณผู้ชมจะเห็นภาพนะคะคนไทย3คนที่ถูกปล่อยตัวมาเนี่ยค่ะล่าสุดเนี่ยพอเขาได้ขึ้นรถปุ๊บเนี่ยค่ะเขากอดกันเลยนะคะ
ครับ อืม อืม
คือเหมือนแบบว่าโล่งอกได้กลับบ้านสักทีได้ออกมานะคะคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
จะดูภาพข้างในนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ
เนี่ย3คนเขากอด
นี่
กอดกันเลย
กันแบบนี้เลย เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะอีกภาพหนึ่งที่สร้างความประทับใจได้เป็นอย่างดีนะคะครอบครัวก็คงจะรออยู่ว่าทั้ง3คนนี้เนี่ยจะได้เดินทางกลับบ้านเราเมื่อไหร่นะคะ
ครับ ครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับ เพราะอย่างที่ทราบกันว่าวันนี้เป็นวันที่
ค่ะ
4 แล้วก็จะมีการปล่อยตัวประกันกลุ่มสุดท้าย
อืมค่ะ
ทีนี้ก็ต้องมาดูว่ายังมีคนไทยเนี่ยอยู่ในการควบคุมของฮามาสมากน้อยแค่ไหน และจะมีการปล่อยตัวออกมาอีกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อย่างที่คุณสวรักษ์บอกไปว่าเนทันยาฮูเองก็มีการต่อสายพูดคุยกับทางสหรัฐเองนะครับ บอกว่าหลังจากที่ผ่านพ้น 4 วัน ก็อาจจะกลับมาโจมตีอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ปิดทางเสียทีเดียวนะครับ ก็มีเหมือนข้อเสนอบางอย่างเหมือนกันที่ BBC รายงานบอกว่าเนทันยาฮูก็เหมือนให้ข้อเสนอว่าถ้าจะให้พักรบต่อไปอีกนะครับ
ค่ะ
หยุดสู้รบกันต่อไปอีก 1 วันต้องแลกกับตัวประกัน 10 คนที่จะต้องมีการปล่อยออกมาต่อเนื่อง
อืม อืม
นี่เป็นข้อเสนอที่มีการรายงานข่าวออกมา ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าคนกลางซึ่งก็คือกาตาร์ในตอนนี้
ค่ะ
จะเจรจาพูดคุยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง เพราะอย่างที่ทราบกันดี เราเห็นตัวเลขวันแรกที่ปล่อยตัวคนไทยออกมา 10 คน วันที่ 2 4
อืม
ค่ะ
แล้วก็ล็อตที่ 3 3 คนนะครับ
3
ก็จะเห็นว่าตัวเลขลดลงต่อเนื่อง
ค่ะ
นักวิเคราะห์เขาประเมินแบบนี้นะครับ บอกว่าการที่กลุ่มฮามาสจับตัวประกันเข้าไปในพื้นที่กาซาอาจจะไม่ได้มีแค่กลุ่มฮามาสกลุ่มเดียวที่จับเข้าไปครับ แต่อาจจะมีกลุ่มอื่นๆที่เป็นแนวร่วมด้วย อย่างเช่นกลุ่มอิสลามิกจิฮัดนะครับที่มีการจับตัวประกันเข้าไปในพื้นที่กว่า
อืม
360 กว่าตารางกิโลเมตรแห่งนี้ครับ ดังนั้นความยากก็คือการที่จะต้องไปตามหาตัวประกันที่ถูกจับไปว่าอยู่ที่จุดไหนอย่างไรบ้าง แล้วนำมาส่งมอบให้กับทางอิสราเอล ซึ่งนี่แหละครับมันเป็นความท้าทายเหมือนกันสำหรับกลุ่มฮามาสถ้าจะมีการตกลงกันเรื่องของเงื่อนไขว่าจะขยายระยะเวลาในการพักรบต่อออกไปอีกเหมือนกัน
มีอีกข้อสังเกตหนึ่ง <clears throat> เนี่ยเชื่อว่าตอนนี้สื่อมวลชนทั้งโลก
ค่ะ
ครับ
อืม
อยากจะได้ยินคำให้สัมภาษณ์ของอดีตตัวประกันทั้งหลายนะคะ
อ๋อใช่
ค่ะ
แต่ว่าในประเด็นนี้คุณทั้ง3ท่านสังเกตไหม
ครับ
คนที่ออกมาพูดคือญาติ
อืม
ใช่
ค่ะ
อา
นะคะ คือเรื่องนี้นะคะทางการอิสราเอลเนี่ยเรียกว่าขอร้องให้ตัวประกันเนี่ยตอนนี้อย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์
ครับ
อาจจะด้วยเรื่องของสภาพจิตใจด้วยแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วหลังจากนี้เนี่ยถ้าตัวประกันอดีตตัวประกันคนไหนอยากจะให้สัมภาษณ์นั่นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนดังนั้นช่วงแรกๆเนี้ยเราอาจจะยังไม่ได้ฟัง
อืม ค่ะ อืม
การให้ข้อมูลจากอดีตตัวประกันโดยตรงนะฟังจากญาติๆไปก่อน
ครับและมีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้าออกมาให้สัมภาษณ์แล้วผ่านสื่อมวลชนแล้วการตีความหรือว่าการสื่อสารออกไปแล้วมันอาจจะทำให้เรื่องของทิศทาง
อืม ค่ะ
การเข้าใจต่างๆเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปได้นะครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของการเจรจาในอนาคตด้วยนะ
อืม
ค่ะ